แต่ชะนีบ่มเนี่ยเจ๊ชอบกินมากในความความรู้สึกของเจ๊นะคือเจ๊เป็นคนสวนเนี่ย
เหรอ บ่มนะ ครับครับ
เจ๊ชอบกินชะนีบ่มเพราะว่าเขาจะหวานเนื้อเขาจะหวานมาก
อ่า
หวานแบบอร่อยมากอ่ะ
ครับผมเดี๋ยวมันเอาไปบวชได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาแกงบวชได้ไหมดู โอ้โหคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นเกรดที่ว่า ไม่ต้องการ
อืม
เกรด A คือนู่นนะอยู่บนต้นแฝงอยู่ข้างบนนี่ อันนี้ A ที่ห้อยไว้
เอ
อ่า A ห้อยไว้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาธุระนะครับผมก็เลย มาดูสวนทุเรียนด้วย นะครับผมวันนี้ผมมากันแบบสดๆเลย นะครับไม่มีเตรียมไม่มีติดต่อกันมาก่อนเลย เห็นถาม อาอาเขาบอกอยู่ในสวนเดี๋ยวเราลอง อาไปดูกัน นายา นายาครับ นายาครับ อยู่เปล่า ครับครับ นู่นครับได้ยินเสียงอยู่ทางนู้นครับ <laughs> เดี๋ยวไปกันท่านผู้ชม โอ้ยทางนี้เขาโตแล้วได้ขายกันแล้วก็ก็มีนะครับผมไป สวัสดีครับน้าหนูสวัสดีครับนายาโอ้วันนี้ไม่มีนัดหมายเลยขออนุญาตนะ มันสวยอะ่ะ ตอนนี้อะไรอะทำทำลูกอะ แต่งลูกรุ่นสองนะครับท่านผู้ชมนะครับผมจำได้ไหมท่านผู้ชมผมเคยมารีวิวไปแล้วสวนนี้สวนเท่าแก่เนี้ยนี่แหละครับผมเหมือนเดิมครับ โอ้โหดู ดูครับน้าหนูครับผมพี่ชายเป็นพี่ชายกับเจ้าของสวนคนนู้นนะครับท่านผู้ชม นะครับมาช่วยทำนะครับผมดู เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือบอกเลยว่า นี่มืออาชีพครับ มือแต่ง ต้นนี้เอาไว้กี่ลูกอะน้าหนู
ประมาณยี่สิบลูกพอละ
อืม
นี่นี่ตรงนี้สวย
นี่ โอ้บอกตามเท่าแก่เนี้ยไปเท่าแก่เนี้ยบอกว่ามีสวยมีต้นสวยนะมีทีเด็ดให้ดู
สวยมากมาก
ไปครับ
อันนี้แต่งแล้ว อันนี้ อันนี้คือเอาเอาไว้เอาไว้แค่นี้ใช่ไหม ดูครับท่านผู้ชม อันนี้
ดูนะครับท่านผู้ชม
เห็นปะดกดกมาก
ดกมากเลย
อืม
นี่นี่โอ้ดู
อืม
ท่านผู้ชม โอ้โห
เกือบห้าสิบโลกันเนี่ย
คือจะเอาไว้ทั้งหมดนี้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยไม่มีไม่มีเอาออกอีกแล้ว
อ่ายังยังยังต้องเอาออกอีกหน่อยนิดหน่อย
เอาออกอีกหน่อยเพราะว่ากลัว
เราเราลูกบิด
อ๋อถ้าดูลูกบิดคือถ้ามันไม่สวย
อ่าลูก อ่า ถ้าไม่สวยเราก็เอาออกได้อีกหน่อย
ไม่สวยออกนี่ครับนายาเขาบอกว่าอันนี้ตัวนี้แต่งไว้สวยแล้วดูภาพรวมท่านผู้ชม ภาพรวมครับ
ใบเขาสวยเขาได้จะดีได้มาก
ใบดีใช่ไหม
อ่า
ใบประมาณนี้ดีเนี่ย นะครับท่านผู้ชม สวยงามครับ เห็นบอกว่าอดัดไอ้ไอ้ขายหมอนไปสองลูกเหรอ
จ้า
สองลูกเท่าไหร่พันสี่ โอ้พระเจ้าจอร์จครับผมมาดูที่ทิ้งโอ้ยดูลูกทิ้ง คุณผู้ชมมันสวยนะเนี่ยมันลูกผมว่ามันงดงามนะลูกนี้ก็ยังสวยนะครับ
อืม สวย
สวยสวย
เขามันเป็นเยอะเขามันเป็นเยอะเป็น
อ๋อเป็นเยอะ
แบบ สามลูกเราก็เลยต้องเอาออกมาก
อ๋อ เอาไว้ลูกเดียว
อ่าเพราะว่ามันตำแหน่งละลูกได้คือตำแหน่งเขาเยอะมาก
อ๋อถ้าเกิดว่าบางทีเอามาดูข้างล่างที่เขาสอยทิ้งท่านผู้ชม ดูนะครับสอยทิ้งนะนี่นะ ดู โอ้ ผมเดี๋ยวมันเอาไปบวชได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาแกงบวชได้ไหม โอ้โห ดูนะท่านผู้ชม อันนี้คือคือของที่แต่งเขาคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นเกรดที่ว่า
อืม
ไม่ต้องการ
อืม
เกรด A คือนู่นนะอยู่บนต้นแฝงอยู่ข้างบนนี่ อันนี้ A ที่ห้อยไว้
เอ
อ่า A ห้อยไว้ครับ เห็นไหมครับ A ครับผมเนี่ย A ที่ห้อยไว้
เดี๋ยวถ้าเขาไม่ไหวเขาก็จะบิดอีกนิดหน่อย
ไม่ไหวก็บิด
เขาบิดคือคือจะลักษณะแบบ
คือคือยังไง อ่าอ่า
มีแบบ
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นแกน
อ๋อ
ได้ภูได้สามภูเลย
อ๋อภูภูมันจะไม่ไม่เต็มอะไม่รอบ
อ่า มันจะเป็นอย่างเงี้ยพออย่างเงี้ยเราสังเกตดูแล้วเราก็เอาออกได้อีกนิดหน่อย
อ๋อ อ๋อ
ใบเขาสมบูรณ์ก่อนน่าจะบิด
อันนี้คือ ผมมานี่คือ อ่ามือฉมังทั้งนั้นนะครับ ที่เขาทำอยู่นี่เนาะ วันนี้มีอะไรนาชิดด้วยนาชิดนาหนูนะครับ
จ้ะ
นายานะครับ ผมซึ่งเป็นเจ้าของสวน นะครับ นะครับ ผมจะจองอีกในช่วง ช่วงแก่ เดี๋ยวมาอีก ไฟนึงครับผม อ่าช่วงแก่เลยคราวนี้คือ อ่าจะกินกันฟินๆเลย โน่นครับทางโน้นนะครับคุณทางนี้เขาทำอยู่ มือทุเรียนนะครับในในโซนนี้นะครับผม มาแต่งกัน เอาแล้วนั่นหนูจะเอาออกเออ หล่นแล้วครับท่านผู้ชมเรียบร้อย เอาแล้วครับ เจ้าของสวนบอกเบาเบาครับ อ่า ทางพี่ชายบอกว่า <laughs> เอาออกเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะหมดเนี่ย ดอกนี้เอาไม่เอาไว้เลยใช่ไหม ตีรุ่นแรก
ไม่เอาไว้มันไปถึงใต้ รุ่นนี้มันชนกับใต้
ชนกับใต้ใช่ไหม อย่างนี้ผมต้องไปสอยดอกทิ้งหมดแล้วเนี่ย ที่นู่นอ่ะ
ถ้าไม่มีต้องเอาไว้นะ
ฮะ
ถึงจะชนก็ตายมันก็ขายได้
เหรอ
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีเอาไว้
แต่
เลยทั้งต้นนะนะ
เดี๋ยว รสชาติเราจะดีกว่านะ
รสชาติเราจะดีกว่า
ดีเนาะ
ไม่ว่าทำไม่มีเลยอ่ะเราต้องเก็บไว้
เก็บ เก็บไว้ใช่ไหมแต่ถ้ามันมีอยู่แล้ว
อ่า มันมีอยู่แล้วเนี่ยยังไงอย่างเงี้ย
แล้วมันมามาอีกเป็นเป็นพวนเลย
เออเราก็ต้องเอาออก
มาอีก ใต้กิ่งมาเป็นพวนเลย
เราต้องเอาออก
เอาออกเนาะ
จ้ะ
อันนี้คำแนะนำดีๆนะครับ
อ่า
ท่านผู้ชม
ไม่งั้นเขาจะตีรุ่นแรกเขาจะเอารุ่นสองไว้
ดูไว้ ไม่ได้ ใช่เออถ้าเขาถ้าเราวายเนี่ยใต้เขามา
อืม
เออนี่ครับเทคนิคดีๆ
อืม
กับการทำนะครับมันต้องดูการตลาดด้วยครับท่านผู้ชมต้นนี้ก็สวย ดู ต้นนี้ก็สวย
ตัวนี้เยอะเยอะมากยังเอาออกไม่หมดเนี่ยความจริงต้องเอาออกบาก
เอาตั้งแต่ เริ่มจับดอกจนถึงตัวเนี้ยมันกี่วันกี่เดือนยังไงอายุมันอะนายา
เอ่อ มันบานตอนเดือน ธันวาธันวาวันที่สิบห้า
สิบห้าธันวา
สิบห้าธันวา
เริ่มบาน
เริ่มบาน
เสร็จปุ๊บปัดดอก
ปัดดอก
อ่าปัดดอกเสร็จ
ปีนี้นายาไม่ได้ปัดดอกเพราะว่าลมเขาดี
เหรอ
อ่าลมเขาแรง
อันนี้เขาเขาปัดเองลมช่วยปัด อันนี้ท่านผู้ชมนี่คือลมช่วยปัดนะครับปกตินะการทำทุเรียนนะครับผมถ้าอากาศนิ่งๆ
อ่า อ่าเราต้องปัด
ถ้าอากาศนิ่งแล้วก็เราจะรอแมลงไม่ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องมาปัดเอง
อ่า
ในเมื่อคราวนี้คือ
กระจายเกสร
อ๋อลมช่วยกระจายเกสร
อืม กระจายกระจายเกสรตัวผู้
มันก็จะไปทุกไปทุกที่นั่นแหละปิวไปแล้วเกาะต้นนู้นต้นนี้ก็ไปติดกัน
อืม
โอ้สุดยอดสุดยอดครับอากาศสวนนะครับท่านผู้ชม นายานะครับนะสุกัญญานะครับที่ผมมาเคยรีวิวแล้วนะมาปีนี้โอ้โหติดดีมากเกิน ดู นะครับ
เนี่ยปลามันสวยเราก็ต้องไว้สามลูก
ไปต่อ โอ้ มันสวยหมดเลยเหรอ
สวยหมดเลยอ่ะ
นี่เก็บไว้เลยอายาบอกเก็บไว้หมดเลย กระดุมครับ มันไม่ใช่กระดุมเสื้อนะครับผม กระดุมคือทุเรียนนะครับสายพันธุ์ของทุเรียนนี่ครับผม ถามว่าอยู่สวนไหมอยู่ไม่อยู่ก็ตะโกนตั้งแต่ปากซอยนะครับผมเข้ามาเนาะ นะครับก็มาเผอิญมาทำลูก เขาเรียกว่าแต่งลูก
อืม
อ่านายาเขาแต่งลูกด้วยอะไรด้วยนะครับเอามาซีรีส์แรกเลยเอากระดุมก่อนดีกว่าถ้างั้นนะนะ
อืมอืม
นะครับสวนนี้นะ นายาครับไอ้แล้วที่ ช่วงเนี้ยทุเรียนกำลังลูกประมาณเนี้ย การให้น้ำอ่ะให้ให้น้ำยังไง
เขาให้น้ำวันเว้นวัน
วันเว้นวัน
สามสิบนาที
สามสิบนาที
อืม
วันนี้ให้พรุ่งนี้หยุด
อ่าใช่
เมื่อลืนให้ให้ต่อ
อ่า
สามสิบนาทีน้อยกว่านี้ได้ไหม
น้อยฟันนี่มันก็จะไม่เป็นลูก
อ๋อคือเขาเขาก็แต่ถ้ามากอะมากเกินไปมีผลไหม
ทำ ทำมากเกินไปอ่าขวดจะแตก
ขั้วแตก
ขวดจะแตก
แล้วมันมันมีผลกระทบอะไรมั่งถ้าขั้วแตก
มันมีขวดขวดแตกอ่ะมันก็จะไม่สวยมันก็จะเหมือนทุเรียนเป็นโรคนะ
อ๋ออ๋อ
เราจะขายไม่ได้ราคานะ
มีผลเรื่องราคาอีก
ใช่ใช่
อ๋ออันนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมเป็นเกร็ดดีๆเคล็ดลับดีๆจากชาวสวนที่เขาทำเองประสบ
อืม อืม
ความสำเร็จเองแล้วก็ใช้ อ่าพูดง่ายคือในการเรียนรู้
อืม
ที่อยู่กับเขาอยู่กับสวนทุเรียนมาเลยก็เรา
อืม อืม
เรียนรู้มาเลยถ้า
แต่เราก็ต้องสังเกตด้วยนะว่าดินเราเป็นลักษณะไหน
เออต้องต้องดูดินอีกอันอันนี้ดินยังไงอ่ะ
ค่ะ อ่า ดินเราดินลูกรัง
ลูกรัง
ดินลูกรังก็ประมาณนี้
แต่แต่มันก็จะมีปุ๋ยเป็นเป็นมีปุ๋ยคือหนึ่งมีใบไม้เนาะ
อืมอ่าอืม
นี่ มีใบไม้อะไรที่ตกลงไปแล้วก็ย่อยสลาย
บางสวนก็เป็นดินทราย
นี่ บางส่วนก็เป็นดินทราย
อ่าใช่เราต้องดูดินเราด้วย
อ๋อถ้าดินทรายมันจะแห้งไว
มันจะแห้งไว
คือดูดซับน้ำมันมันซับลงไปไว
ไว
แล้วคราวนี้มันความความชื้นโคนต้นมันจะแห้งเร็ว
อืม มันจะแห้งเร็วเพราะฉะนั้นเราต้อง
ต้อง
เราต้องสังเกตดูดินของเราด้วย
อ๋ออันนี้ต้องต้องต้องคือเราต้องสังเกต
อืม อืม
แต่ละพื้นที่ด้วยว่าดินเราเป็นยังไงมั่ง
อ่า ใช่
ไม่ใช่ว่าเราจะนำไปใช้เหมือนกันหมดเลยทุกสวน
เหมือนกันหมดอ่าไม่ไม่ได้
ไม่ได้บางทีเราต้องมาสังเกต
อืม
สังเกตดินด้วยอะไรด้วย
อ่า
อันนี้ครับเป็นเกร็ดเคล็ดลับของชาวสวนคือเขาเรียกสวนเงินล้านครับท่านผู้ชม
อืม
นี่คือทุเรียนเงินล้านนะครับ เดี๋ยวผมจะมากินสวนทุเรียนเงินล้านนี่แหละสวนเนี้ยคืออยู่ที่ไหนยังไง
อยู่ที่ ของพระเจ้า
คลองพระเจ้า
ซอยห้า
ซอยห้า
หมู่เจ็ดน้ำ
หมู่เจ็ด
น้ำเป็น
น้ำเป็น
อ่าเขา
พระ
เขาชะเมา
เขาชะเมา
จังหวัดระยองค่ะ
จังหวัดระยองนะครับผมอันนี้เป็นทุเรียนของระยอง
อืม อ่า
ชาวระยอง นะครับผมที่ สืบทอดกันการทำทุเรียนมาโดยตลอด
อ่า
รุ่นต่อรุ่น
อ่า
แต่ว่ารุ่นนู่นอยู่นู่นนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวอดัด ที่ผมมาทำคลิปไปแล้วรอบที่แล้วนะครับคลิปก้านยาวกับหมอนทอง
อืม อืม
นั่นคือบุคคลนั้นคือเป็น
พ่อ
อ่าเป็นพ่อของบุคคลนี้นะครับผมแต่สวนคนละสวนนะ
อืม อ่า ค่ะ
อ่าสวนนู้นอยู่ข้างล่างนะครับผม
ค่ะ
อ่าแล้วแต่ว่าสวนนี้เป็นของ นี่ครับน้าสุกัญญานะครับผมหรือสวนน้าสุกัญญา
อ่า ค่ะ ป่าสิงชอบ
ปะสิงชอบนะครับผม
อืม
<laughs> ต้อง นี่ท่านผู้ชมเป็นยังไงเพราะว่า อ่ะดังนั้นก็ผมจะขอจบคลิปไว้เลยแล้วกันท่านผู้ชม
อืม
ก็ วันนี้ก็มาแนะนำเคล็ด เคล็ดลับดีๆกับการ ดูแลทุเรียนที่เริ่มออกลูกประมาณไหนการให้น้ำคือให้ เกร็ดความรู้อย่างน้อยๆก็ถ้าใครเป็นมือใหม่สวนเพิ่งเพิ่งทำ
อืม
เพิ่งเปิดสวนหรือไม่เคยทำมาก่อนอะไรมาก่อน
อืม
ก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยในตัวนะครับผม
ค่ะ
โอเคนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้
กดไลค์กดแชร์
กด ซับสไครบ์
กด ซับสไครบ์
กดติดตามให้ด้วยนะครับ
กดติดตามด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ